ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ร้านเจเจริญยนต์มีวิบากวินเทจมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ก็เป็น Yamaha DT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Mono นะครับผมเอกสารครบพร้อมชุดโอนนะครับ เลขตรงทุกจุดนะครับผม คันนี้ก็ได้สภาพเดิมๆนะฮะมีท่อสูตรมาหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่เชื่อมนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันนะครับผม คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ นี่นะฮะยางใหม่หน้าหลังนะครับผม ระบบไฟก็ติดครบทุกจุดนะครับ นี่ฮะ ยางใหม่ๆเลยครับหน้าหลังนะครับ แล้วก็แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่มีเชื่อมนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับผม แห้งๆเลยเครื่อง นี่ฮะตำหนิสีอาจจะไม่สวยบ้างนะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูระบบไฟก่อน แต่ดังนะครับ นี่นะฮะ ไฟเลี้ยว ด้านขวาครับ อ่าลองไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกติดนะครับผมฟังเสียงเครื่องนะ เนี่ยเดินเบานิ่งๆเลยครับผม เข็มไม้ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองรีวิวการขับให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม